สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ริน แล้วก็ช่องCoolRin Channel แนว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 พอ โอเค วันนี้พี่รินก็มาลง rank ค่ะ เพิ่งไป เล่น10เกมแรกได้ไม่นานนะ ก็ได้ toplane เลย ไม่ได้กด top lane แต่ได้ toplane ได้ยังไงไม่รู้ สงสัยทีมจะขาดแคลน จะโดน gank ไหมวะเนี่ย <laughs> อยู่ข้างหน้าเป้าเลย อ้าว slow โอ้มานาแม่งกินโคตรเยอะอะ ก่อนเนื้อฟัดกัน เออ เคยเห็นแท้งสู้กันปะ <laughs> ยืนตีกันนานมากอะก่อนจะตาย โอ้ปลาโสมปลาโสม ปลาโสมปลาโสม โสมตั้งก๋วยจั๊บ ลางเขาเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่สนใจอะ เราใช้ทีวีไปแล้ว เอ้ย โอ้ยเอ้ย โหเลือดหายไปเยอะเลย โดนคีป โอ้ เหมือน faker จะหิวโหยนะ โดนอะไรได้วะ <laughs> หกแล้วเนี่ย เราต้องรอ jungle มาค่ะ อุบ้า โอ้เย่ อะไรวะพี่ลีทำอะไรวะ ยิ่งดึกยิ่งหลอนนะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยมานามันหมดป่ะมานามันหมดมาเลย โอ้คีบคีบ ยกยกยกลอย จุงจุงจุงครับอุ้ยจุงจุงอะจุง ตี จุง จุดจบของสายจุง เอาโสมโสมกระโดดขึ้นไป ชิบหาย อย่า แม่งเป็ดไปเป็ดมา นั่น เอ้า มันทำอะไรของมันวะ หิวโหย ลีเกือบโดนแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้วอะเลือดเหลือจี๊ดเดียวเอง เนี่ยพี่ลินก็เล่นยาโอะไม่เก่งแบบเนี้ย อ้าว แบะ อ้าว มาว่ะ เห็นหม้อไข่แล้วนึกถึง เหนียวไข่เลยอะ อยากได้เหนียวไข่ อ้าวเปิดตีอีกอ้าวเอาเข้าไป <laughs> มันนาเยอะใช่ไหม ฮะ ปลาโสมปลาโสม โสมตั้งก๋วยจั๊บ เออทำอะไรวะทำอะไรกัน แม่ง คือ แรมเป็ดแรมเป็ด อ้าวมันไม่ลงเราก็ไม่ลง อ้าวปลาโสม นี่ปลาโสม ปลาโสม นี่ ทำอะไรวะ เปิดตีด้วย เอาอะ แม่ง สู้กัน รู้สึกชีวิตนี่ดูช้าลง เดี๋ยวป๊อบมา กระทืบ อือ อือ โอ้โหอือ อือมันอือโอ้ ชก สมอฟาดเอามือชกเอามือชก เอามือชก เมื่อไหร่มันจะแหกวะเนี่ย มือสะกิดป้อม ปลาโสมเหรอ โอ้ย โดนโดนโดนขอมีส่วนร่วมขอมีส่วนร่วม ขอมีส่วนร่วม ขอมี <laughs> เอ้ยไม่โดน เอา จะเอาเปล่า อาด เฮ้ยนี่มาแล้วมา โอ้ยงอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซล่าโดน เอ้าโอ้โหเยอะเยอะโอ้โหลี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากำบังไม่ทัน โอ้ยแมงมุม อันตีแล้ว ยิงนี่ยิงนี่ เฮ้ยไม่เอาไม่อยากโดนชักกระเดว โอ้โดนชักกระเดวเลย โอ้ย ถ้าเสียงพี่ลินเบาไปก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มัน ตีสี่ตีห้านะ ลินแหกปากไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนว่า เนี่ยโอ้ยโดน โอ้เซต เอาโดนแล้ว โดนชักกระเดวไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมาไข่เมาไข่ เอาว่ะปลาโสมโอ้ เข้าไปหา เอ้ยมาแล้วยกยก <laughs> ไม่ได้ล้านนะเพราะไม่น่าจะถึงเฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอุ้ย ตายแล้วใส่ล่า โอ้โหเยอะ อะไรมั้งวะเนี่ยหนีแล้วกันบ๊ายบาย เอารีไปแล้วชิบหายแล้วจะลงทางไหนเนี่ย เฮ้ย ไหนไหม เฮ้ยมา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 นี่ มาดิมาดิมาดิ โอ้มันไปก่อน อุ้ยติด เอาเหรอโอเอาเหรอโอ อะไรวะเนี่ย คนละคู่ อย่าทำเลย เจ้าไหมเจ้าไหม <laughs> แม่งเดินหนีเลย แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันจนชาเล็ด กำลังโดนล้อมครับ เมาไข่ มาเอานี่เซล่าไปไล่เมาไข่ เมาไข่ <laughs> เมาไข่ ว้า ว้าพี่ลินขอเงียบแป๊บนึงนะ ดื้อเอ้ยอะไรวะไม่โดนได้ไงอะ เหมือนจะโดนแต่มันไม่เดิน skill สุดระยะมั้งโอ้โหนี่ก็คนจริงเข้าอย่างเดียวแล้วโอ้ย อะไร มันก้อนเนื้อเหมือนกัน นี่ บิน โอ้ย เอาเฮ้ย กำ <laughs> เฮ้ย ทำอะไร support โอ้ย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  เฮ้ย ยายโหเอามาอุ้ยอุ้ยไซล่าตายว่ะ คีบตีมันคีบ เอา คีบ เฮ้ยอย่าดีวะเฮ้ยคีบแม่งโหดูคีบแม่งดิ คีบ ไม่ ไงเลย เสียการเดียนเลย เปล่าดูเชิงดูเชิง เดินดูเชิงแมว โอ้โห เอ้า ไป เอา อันตีเฟลเลย โอ้ยโดนทีบ เฮ้ยช่วยจีนช่วยจีน จีน เฮ้ยอย่าทำไปดิสิ โอ้ดูมอไข่ ไปอย่าไปไกลๆออกไป มอไข่ตาย อ้าว มอไข่มันไม่ตายอ๋อมีการเดียน ก็ว่าทำไมไม่ขึ้นชื่อพี่วะ <laughs> ทีม ออกกันเถอะ ต้องการให้จินได้ยิงละ ว้า ถ้าพี่ลินเงียบๆไม่ต้องแปลกใจนะคะ ง่วงนอน น้ำตาไหลแล้วเนี่ย เฮ้ยดันคีบแป๊บ ดันคลิปอยู่ โอ้ ฆ่าแท้งได้อะ สุดยอดสุดยอด เราก็ตีอันเฮียเนี่ยเอาโดนแล้วจินโดน เฮ้ยอยา อู้ ตายแล้ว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  อุ้ยโคตรเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เอ้า อะไรวะยืนนิ่งเลย ทำไมยืนนิ่งอะติดบั๊กเหรอ โอ้ติดขอบกำแพง <laughs> ยืนนิ่งเลย จะเอ๋ นี่ อุ้ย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  เอ้ยเอาเลยเอาเลย เอาจีน เวรกรรม เฮ้ย งงงงงง เฮ้ยเอาไอ้ลูเซียหน่อยลูเซียดิ เออ เหลือเมาใครเมาใคร อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยมันกระโดดเมาใครอยู่นี่ เออ แวง อยู่ไหนวะเฮ้ยนี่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 อีเอ้ยเออเออ ไม่ให้กลับบ้านไม่ต้องกลับ อยู่นี่อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน เอ้ยเอ้ยเอาวิญญาณออกจากร่างแล้ว ยัง เฮ้ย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 ล้างไม่ดีเอ้ยเกือบ กลับบ้านกลับบ้าน บ้านร้อนหน่อยบ้านร้อนหน่อยบ้านร้อนหน่อย เฮ้ยมันรู้แล้วว่ามันเดินมาแล้ว โอ้ย อ้าวโดนอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมด อือ อือ ไป เออยืนบังให้อยู่ยืนบังให้อยู่ งงงง อือ ไม่รู้ตีใครบ้างเนี่ยมั่ว มั่วแล้วเนี่ย โอ้โหตัวอย่างหนา ดูดิ ไม่มีใครสนใจพี่เลย ยืนตีมั่วเลย ซีซีเยอะมากนะนอติรุสเนี่ย ยาโอ GG China GGWP เอาละค่ะ ก็จบลงกับชัยชนะอันสวยงามนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมมากๆเลย ชนะแล้วหลังจากที่แพ้มา และคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากให้น้องๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ลินด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามที่แฟนเพจด้วยนะคะ จะมีกิจกรรมใหม่ๆมาเรื่อยๆ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้พี่ลินก็ไปก่อนนะคะ ง่วงนอนมากเลย <laughs> บ๊ายบาย